เรื่องราวที่จะเล่าในค่ำคืนนี้ มันได้เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณสิบเก้าปีที่แล้วครับ มันเป็นเรื่องราวประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะแปลกเป็นอย่างมากที่ได้เกิดขึ้น แต่มันก็ทำเอาสยองไม่ใช่น้อย จนได้เป็นที่มาของเรื่องที่จะได้เล่าให้ฟังในค่ำคืนนี้ เรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามรับฟังไปพร้อมกันได้เลยครับ ดิวกับพี่ชายได้พากันขับรถไปบ้านญาติที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งสมัยนั้นรถรามันไม่ค่อยที่จะเยอะกันเท่าไหร่นัก ถนนจึงค่อนข้างที่จะโล่งเป็นอย่างมาก ทีนี้ด้วยความที่เป็นวัยรุ่น เดี๋ยวจึงได้เหยียบคันเร่งอย่างเต็มที่ ยืนพื้นที่ความเร็ว หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง จนพี่ชายที่เป็นเจ้าของรถที่นั่งอยู่เบาะข้างๆกันต้องพูดขึ้นมา จะเหยียบอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวรถก็พังหรอก มันไม่ใช่รถใหม่นะเว้ยมันมือแปดเข้าใจด้วย พอพี่ชายได้บอกมาแบบนั้น เดี๋ยวถึงได้ลดความเร็วลงมากว่าเดิมหน่อย เขาพูดบอกพี่ชายไปว่า บอกแล้วให้ซื้อรถมือหนึ่งจะได้ขับอย่างสบายใจ ไปซื้อมาทำไมรถมือแปด ที่เขาจะไปปลูกสะระแหน่อยู่แล้ว พอน้องชายอย่างดิว ได้พูดบูลลี่รถสุดที่รัก พี่ชายก็เลยได้พูดสวนกลับไป เองไม่ช่วยออกเงินซื้อสักบาท ยังจะมาเสนอความคิดอีก ข้ามีเงินเพียงเท่านี้ก็ซื้อได้เพียงเท่านี้ละเว้ย ดิวก็เลยได้แต่หัวเราะออกมาอย่างพอใจ เขาเป็นคนที่ใช้เงินเก่ง จึงไม่มีเงินเก็บเลยสักบาทเหมือนอย่างพี่ชาย จึงได้แต่อาศัยขับรถของพี่ชายก็เท่านั้น สองพี่น้องก็พูดคุยหยอกล้อกันไปตลอด จะได้ไม่ง่วงเหงาหาวนอน ที่พวกเขาต้องพากันออกมาเดินทางกลางคืนแบบนี้นั้น มันเป็นเพราะว่าพากันติดลม กินไม่ยอมที่จะลุกขึ้นสักทีนั่งแช่อยู่แบบนั้น จนกระทั่งได้มืดค่ำ ญาติถึงได้บอกว่ากลับบ้านกันได้แล้ว เดี๋ยวพ่อกับแม่จะดุเอากลับดึกแบบนี้ สองพี่น้อง ก็เลยได้พากันล่ำลา ยกมือไหว้สวัสดี ก่อนที่จะได้พากันขับรถออกเดินทางกลับบ้าน จนกระทั่งรถได้วิ่งมาถึงถนนเส้นหนึ่ง ที่มันค่อนข้างจะมืดมาก ไม่เห็นมีแสงไฟจากบ้านเรือนผู้คนเลยสักหลังเดียว แสงไฟข้างถนนนั้นก็ไม่มีเหมือนกัน พอรถที่เดียวได้เป็นคนขับได้วิ่งผ่านบ้านหลังหนึ่ง ที่เปิดไฟแสงสว่างอยู่ แม้ว่าตอนนั้นมันจะใกล้เที่ยงคืนแล้วก็ตาม แต่อยู่ดีๆรถกระบะมือแปด มันก็ได้เกิดกระตุกกระตุกก่อนที่เครื่องจะได้ดับวูบลงไป ดิวอาศัยประสบการณ์ที่ขับรถมาหลายปี ประคองรถเข้าจอดข้างทางได้อย่างปลอดภัย เขาลองสตาร์ทเครื่องดูอีกครั้ง แต่มันก็ไม่ยอมที่จะติดขึ้นมา แบบนี้ก็ชัดเจนเลยล่ะครับรถเสียอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ พี่ชายที่นั่งอยู่เบาะข้างๆ ถึงกับทำหน้าเวอพูดขึ้นมาว่า รถเสียได้ยังไงวะ อุตส่าห์เพิ่งให้ช่างตรวจสอบก่อนออกเดินทางมาแล้วแท้ๆ แต่รถกลับดันมาเสียได้ซะ เมื่อจอดรถได้ ดิวก็เลยได้มีโอกาสพูดขึ้นมาในทันที เป็นไงล่ะพี่รถมือแปดเล่นเราสั้นแล้ว เสียที่ไหนไม่เสียมาเสียตรงที่มันไม่มีบ้านคน แล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้ จะหาช่างที่ไหนมาซ่อมรถ คงจะได้กินข้าวลิงกันแล้วล่ะสิ พี่ชายไม่ได้พูดอะไรตอบกลับมา เหมือนกำลังจะใช้ความคิดว่าจะเอายังไงดี สักพักก็เลยได้พูดขึ้นมาว่า เมื่อกี้เราขับรถผ่านบ้านหลังหนึ่งมาไม่ใช่หรอ ไปขอความช่วยเหลือมันก็น่าจะได้มั้ง ดิวคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วเท่าที่จะทำได้ โทรศัพท์ก็ไม่มีเหมือนอย่างชาวบ้านคนอื่นๆเขาไม่มีเงินจะซื้อ จะรอให้คุณตำรวจขับรถผ่านมาทางนี้ มันก็คงจะต้องอาศัยดวงมากเกินไป ถ้าเกิดว่าคุณตำรวจไม่ขับรถผ่านมาล่ะจะทำยังไง ดิวก็จัดการล็อกรถเป็นอย่างดี แม้ว่ามันจะเป็นรถมือแปดก็จริง แต่ก็สามารถเอาไปขายได้หลายบาทอยู่ จากนั้นสองพี่น้อง ก็พากันเดินซ้อนท้ายต่อก้นกันไปที่บ้านหลังนั้น ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกันนัก ไม่ถึงห้านาที สองพี่น้องก็พากันเดินไปถึง ดิวเห็นว่าหน้าบ้านหลังนั้น มันมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนเตียง ดูจากใบหน้าท่าทางเส้นผมแล้ว ผู้ชายคนนั้นอายุน่าจะประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปี เอากับพี่ชาย ก็เลยได้พากันยกมือขึ้นไหว้สวัสดีพร้อมกับรอยยิ้ม กลัวว่าเจ้าของบ้านนั้นจะไม่ไว้ใจ ผู้ชายสองคนเดินมาขอความช่วยเหลือในเวลาเที่ยงคืน ผู้ชายเจ้าของบ้านพูดถามขึ้นมา มีธุระอะไรเหรอหนุ่ม ดึกดื่นเที่ยงคืนแบบนี้ถึงได้มาหากันได้ พี่ชายของดิวก็เลยได้พูดบอกไปว่า พวกผมขับรถผ่านมา อยู่ดีๆรถเกิดดับสตาร์ทไม่ติด ไม่รู้ว่าจะหาช่างที่ไหนมาดูรถให้ ก็เลยได้เดินมาถามดูเผื่อว่าจะรู้จักช่าง อีกอย่างพวกผมก็จะได้ขอเข้าห้องน้ำด้วย เจ้าของบ้านคนนั้นก็เลยได้บอกว่า พอดีเลย ร้านของลุงเป็นช่างซ่อมรถนะ บ้านก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้ พวกหนุ่มเดินไปอีกหน่อยแล้วกัน จะเห็นซอยซอยหนึ่งอยู่ซ้ายมือ ให้พวกหนุ่มเลี้ยวเข้าไปเลย เดินไปอีกหน่อยก็จะเห็นบ้านคนที่มีรถจอดอยู่หลายคันให้ตะโกนเรียกได้เลย ตอนนี้หลานชายของลุงก็อาจจะนอนหลับแล้ว จะเข้าห้องน้ำใช่ไหมมาเลย ห้องน้ำของลุงอยู่หลังบ้านพากันเดินเข้าไปเลย คุณลุงใจดีคนนั้นไม่ได้พูดปากเปล่า จะเดินมาเปิดประตูให้กับสองหนุ่ม เชิญชวนให้ไปเข้าห้องน้ำตามที่ดีบอก ดิวกับพี่ชายก็เลยได้พากันเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น พวกเขาพากันเดินผ่านตัวบ้านไปที่หลังบ้าน จนได้ไปเห็นว่าที่หน้าห้องน้ำ มันมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนดูดบุหรี่อยู่ ผู้ชายคนนั้นยิ้มให้ก่อนที่จะได้พูดออกมา มาเข้าห้องน้ำเหรอครับเชิญตามสบายเลย ดิวก็เลยได้เดินเข้าไปก่อนพี่ชาย ปล่อยให้พี่ชายยืนรออยู่หน้าห้องน้ำ ไม่นาน เขาก็เดินออกไป เพียงให้พี่ชายเข้าห้องน้ำบ้าง ซึ่งพอตอนที่ดิวเดินออกมาจากห้องน้ำ เขาก็ไม่เห็นผู้ชายคนนั้นแล้วล่ะครับ ดิวก็ได้แต่คิดนะครับว่า ผู้ชายคนนี้ อาจจะเป็นลูกชายของลุงคนนั้นก็ได้ ก็เลยได้มายืนอยู่หน้าห้องน้ำสูบบุหรี่ คงจะเดินเข้าบ้านไปแล้วละมั้ง หลังจากที่พี่ชายทำธุระเสร็จแล้ว สองพี่น้องก็พากันเดินออกไป พอเดินออกมาหน้าบ้าน พวกเขากลับไม่เห็นคุณลุงคนนั้นแล้ว ดีที่ว่าคุณลุงยังเปิดไฟให้แสงสว่างอยู่ เดี๋ยวก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ คิดว่าคุณลุงคนนี้คงจะเดินเข้าบ้านไปแล้วล่ะมั้ง นี่มันก็เที่ยงคืนเข้าไปแล้วคงจะถึงเวลานอนแล้วล่ะ หลังจากที่พากันเดินออกไปจากบ้านหลังนั้นแล้ว เดี๋ยวก็ปิดประตูให้กับเจ้าของบ้านอย่างเรียบร้อย แล้วก็พูดกล่าวขอบคุณไปลอยๆที่อุตส่าห์ให้มาเข้าห้องน้ำ ขอบคุณมากนะครับลุงที่อุตส่าห์ให้มาเข้าห้องน้ำไว้มีโอกาสเดี๋ยวพวกผมจะมาตอบแทนพระคุณ จากนั้นสองพี่น้องก็พากันเดินไปตามที่คุณลุงคนนั้นได้บอก จนกระทั่งได้พากันไปเจอซอยซอยหนึ่ง ก็เลยได้พากันเดินเลี้ยวเข้าไป ซึ่งซอยซึ่งซอยซอยนั้น มันไม่ได้มีไฟเปิดอยู่ที่หน้าปากทางแต่อย่างใด แต่มันก็มีป้ายชื่อหมู่บ้านมีป้ายชื่อวัดบอกอยู่ เลยคิดว่า มันต้องเป็นทางเข้าหมู่บ้านคนอย่างแน่นอน ดิวกับพี่ชายก็พากันเดินเข้าไปในซอยนั้น ซึ่งเดินเข้าไปไม่นาน พวกเขาก็พากันไปเจอบ้านหลังหนึ่ง ที่มีรถจอดอยู่มากมายหลายคัน ซึ่งจากที่ได้มองเห็นนั้น ดูยังไง บ้านหลังนี้มันก็ต้องเป็นร้านซ่อมรถอย่างแน่นอน เพราะรถที่จอดอยู่นี้ มันก็มีรถเก่าๆผุๆพังๆจะพังไม่พังแหละ เหมือนกับอู่ซ่อมรถทั่วๆไปที่มักจะมีรถจอดอยู่หลายคันแบบนี้ แม้จะไม่ได้มีป้ายเขียนเอาไว้ว่าซ่อมรถ แต่ดิวก็คิดว่ามันต้องเป็นบ้านหลังนี้แหละที่เป็นหลานของลุงคนนั้น ก็เลยได้ร้องตะโกนออกไปอย่างดัง ขอโทษด้วยนะครับ พวกผมอยากได้ช่างซ่อมรถนะ ขอโทษจริงๆที่มารบกวนกลางดึกแบบนี้ พอเขาได้พูดออกไปแบบนั้น สักพัก ในบ้านก็เปิดไฟสว่างเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่ง ก็ได้วิ่งออกมาจากบ้านหลังนั้น ดิวรีบพูดออกไปในทันที คุณเป็นช่างซ่อมรถใช่ไหมครับช่วยไปดูรถให้พวกผมหน่อยสิ ผู้ชายคนนั้นก็เลยบอก ใช่ครับรถเป็นแนวอะไรแล้วรถของพวกคุณจอดเสียอยู่ที่ไหนหรอ ดิวกับพี่ชาย ก็เลยได้พากันพูดอธิบายไป ช่างก็เลยบอกว่ารอสักแป๊บนะ เดี๋ยวผมจะขับรถพาออกไป ขอเวลาล้างหน้าแปรงฟันสักหน่อย ไม่นาน หลานของคุณลุงคนนั้นก็เดินออกมาจากบ้าน แล้วก็เดินไปขึ้นรถ ให้สองพี่น้องอย่างเดียวกับพี่ชายขึ้นไปนั่งบนรถด้วย ก่อนที่จะได้พากันขับรถไปที่รถของพวกเขา ที่ได้จอดเสียอยู่ข้างทางนั่นเอง และพอตอนที่รถได้วิ่งผ่านบ้านหลังนั้น ที่เป็นคุณลุงของช่างซ่อมรถคนนี้ ดิวก็เห็นว่าบ้านหลังนั้นมันได้ปิดไฟมืดไปแล้วนะครับ แต่จากที่เขาได้มองเห็นในตอนนี้นั้น มันก็ทำเอาดิว ถึงกับแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะสภาพบ้านที่เขาได้เห็นในยามค่ำคืน ที่มันมีแสงจากดวงจันทร์ได้ส่องสว่างลงมา เขาเห็นเป็นบ้านที่มันดูเก่าๆมากๆเลย ไม่เหมือนกับบ้านที่เขาได้เห็นในตอนแรกตอนที่มีไฟเปิดสว่าง แต่ดิวก็คิดเข้าข้างตัวเองนะครับว่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าความมืดมองไม่เห็น มันก็เลยดูเป็นเหมือนเก่าๆก็ได้มั้ง มันไม่มีอะไรหรอก ไม่นานก็พากันไปถึงรถที่ได้จอดเสียทิ้งเอาไว้ ช่างซ่อมรถคนนั้น ก็เปิดฝากระโปรงรถเช็คดูเครื่องต่างๆว่ามันสตาร์ทไม่ติดเพราะอะไร ช่างดูรถให้สักพัก แล้วก็เดินไปสตาร์ทเครื่องดู ปรากฏว่าเครื่องมันสตาร์ทติดขึ้นมาซะอย่างนั้น ช่างบอกว่า รถมันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก แค่ขั้วแบตมันหลวมนะ เครื่องยนต์ต่างๆนั้นมันก็ยังดีอยู่ไม่มีอะไรเสียหายหรอก พี่ชายของดิวก็เลยได้สอบถามค่าใช้จ่าย ที่ไปรบกวนในกลางดึกแบบนี้ ก่อนที่จะได้จ่ายตังกันไป และก่อนที่สองพี่น้องจะได้พากันล่ำลา ช่างซ่อมรถก็เลยได้พูดถามขึ้นมาว่า พวกคุณรู้ได้ยังไง ว่าบ้านของผมมารับซ่อมรถได้ ดิวก็เลยได้บอกไปว่า พวกผมเห็นมีบ้านหลังหนึ่ง ที่มีไฟเปิดสว่างอยู่ ที่อยู่ติดถนนนั่นแหละ ก็เลยได้เดินไปถาม ว่ารู้จักช่างซ่อมรถไหม คุณลุงที่เป็นเจ้าของบ้านนั้นก็เลยได้บอกว่า มีหลานเป็นช่างซ่อมรถอยู่ แล้วก็บอกเส้นทางให้ก็เลยได้พากันเดินเข้าไป พอเดียวได้พูดบอกไปแบบนั้น ช่างซ่อมรถคนนั้นกลับมีสีหน้าที่ดูตกใจไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ เขาพูดออกมาอย่างตะกุกตะกักว่า ผู้คุณพากันไปถามคุณลุงที่อยู่บ้านหลังไหนนะครับ พี่ชายของดิวก็เลยได้ชี้มือไปที่บ้านหลังนั้นพร้อมกับบอกว่า ก็บ้านที่อยู่ใกล้ๆซอยนั่นแหละครับ ที่มันมีบ้านหลังเดียวตั้งอยู่โดเดนั่นแหละ พวกผมพากันไปขอความช่วยเหลืออยู่ที่นั่น ไปขอเข้าห้องน้ำด้วย แล้วก็มีผู้ชายอีกหนึ่งคน ที่ใบหน้าคล้ายๆกันกับคนนี้แหละ ตอนแรกพวกผมก็พากันแปลกใจอยู่ว่า ทำไมใบหน้าของคุณมันถึงได้เหมือนกับใบหน้าของคนนั้น ที่ยืนสูบบุหรี่อยู่หน้าห้องน้ำแต่พอดูดีๆแล้ว มันก็มีบางจุดที่ไม่เหมือนกันอยู่ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนละคนกัน เลยคิดว่าอาจจะเป็นหลานเหมือนกันใบหน้าก็เลยอาจจะคล้ายกันก็ได้ละมั้ง ยิ่งพี่ชายของดิวได้พูดอธิบายไปเท่าไหร่ ช่างซ่อมรถคนนั้น กลับได้มีท่าทางตกใจกลัวยิ่งกว่าเดิมเสียอีก ก่อนที่เขาจะได้พูดออกมานะครับว่า พวกคุณจะไปเห็นคุณลุง และจะไปเห็นพี่ชายของผมได้ยังไงกัน เพราะพวกเขาทั้งสองคนนั้น พากันเสียชีวิตไปเป็นปีแล้ว เมื่อช่างซ่อมรถได้พูดขึ้นมาแบบนี้ มันก็ทำเอาดิวกับพี่ชาย ถึงกับพากันตกใจ จนแทบจะขาสั่นเลยล่ะครับ แทบจะเข่าอ่อนหมดเรี่ยวแรง มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน ทั้งๆที่คนที่ได้เห็นนั้น พวกเขาก็เหมือนคนปกติทั่วไปนี่นะ ไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติที่ว่าเป็นผีเลยสักนิดเดียว ช่างซ่อมรถคนนั้น ก็เลยได้เล่าอะไรบางอย่างให้ฟังอีกนะครับว่า เมื่อช่วงสงกรานต์ปีที่แล้วนั้น พี่ชายของผม ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปหาเที่ยวกับเพื่อนๆแต่ว่ามอเตอร์ไซค์ของมันนั้น แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ของพี่ชายนั้น กลับได้ไปเกี่ยวกับรถสิบล้อจนล้มลง แล้วก็ดันโชคร้าย ถูกรถสิบล้อคันนั้นเหยียบหัวเขาอย่างจัง เสียชีวิตคาถนนเลยทีเดียว แล้วหลังจากนั้นมา คุณลุงของพวกผมนั้น ก็เลยได้ตรอมใจกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่ารักพี่ชายของผมเป็นอย่างมากเลย สุดท้ายก็เลยได้เสียชีวิตตามกันไปหลังจากนั้นแค่สองเดือนเท่านั้นเอง แล้วบ้านหลังนั้น ก็เลยไม่มีคนอยู่ต้องปิดร้างเอาไว้แบบนั้น จนมันได้กลายเป็นบ้านร้าง ที่สภาพแทบจะอยู่ไม่ได้เลย มันเก่าทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็วเพราะมันไม่มีใครอยู่นั่นเอง ส่วนผมนั้นก็มาอยู่ที่บ้านในหมู่บ้านนี้แหละ ไม่ได้ไปอยู่ที่บ้านหลังนั้น แต่ก็คิดเอาไว้ว่า ถ้าวันไหนซ่อมรถเก่งแล้วก็จะไปเปิดอู่ซ่อมรถอยู่ที่นั่นดีกว่าเพราะมันติดถนนนั่นเอง ดิวกับพี่ชายได้รู้แบบนั้น ก็ถึงกับพากันพูดไม่ออกเลยล่ะครับ ไม่คิดเลยว่าจะได้มาเจออะไรแบบนี้ ก็เลยได้พากันขอตัวที่จะพากันขับรถกลับบ้านกันเลยดีกว่า พร้อมกับกล่าวขอบคุณช่างซ่อมรถคนนั้นไป ซึ่งตอนที่สองพี่น้อง ได้พากันขับรถเดินทางกลับบ้านนั้น เดียวก็ได้พูดกับพี่ชายนะครับว่า ผมยังไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกพี่ ว่าสิ่งที่ช่างซ่อมรถคนนั้นได้พูดออกมามันจะเป็นจริงหรือเปล่า ไว้พรุ่งนี้เราค่อยกลับมาดูใหม่แล้วกันเนาะ อยากจะรู้เหลือเกินว่าบ้านหลังนี้มันเป็นยังไงกันแน่ มันเป็นบ้านร้าง อย่างที่ช่างซ่อมรถคนนั้นได้พูดบอกจริงหรือเปล่า อีกอย่าง เราก็จะได้มาตอบแทนพระคุณ ที่คุณลุงเจ้าของบ้านอุตส่าห์ บอกเส้นทางให้ไปเรียกช่างได้ แล้วก็ยังให้เข้าห้องน้ำอีกด้วย ซึ่งพอวันต่อมา ดิวกับพี่ชาย ก็พากันขับรถย้อนมาทางเดิมนะครับ จนกระทั่งได้มาเห็นบ้านหลังนี้ในเวลากลางวัน มันก็ทำเอาพวกเขาสองพี่น้อง ถึงกับพากันตกใจไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ บ้านหลังนั้น มันเป็นบ้านที่ค่อนข้างที่จะเก่ามากๆเลย ทั้งๆที่ช่างซ่อมรถคนนั้นก็บอกนะครับว่า มันเพิ่งจะไม่มีคนอยู่ยังไม่ถึงหนึ่งปีด้วยซ้ำ แต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันมันถึงได้เก่าทรุดโทรมซะขนาดนั้น แล้วที่สำคัญ ประตูหน้าบ้านนั้น มันก็มีกุญแจล็อกอยู่เป็นอย่างดีแล้วทำไมเมื่อคืนพวกเขา ถึงได้พากันเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้นได้ โดยที่ไม่ได้มีกุญแจล็อกแต่อย่างใด แล้วทุกอย่างที่พวกเขาพากันได้เห็นนั้น มันก็เหมือนอย่างที่พวกเขาได้เห็นเมื่อคืนเป๊ะ ไม่มีอะไรที่ผิดเพี้ยนเลย ที่ต่างออกไปก็คือ สภาพบ้านที่มันดูเก่าทรุดโทรมก็เท่านั้น และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด